สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาทำกันในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวละครที่ไร้อัตลักษณ์กันนะครับผมโดยตัวละครที่ไร้อัตลักษณ์ใน My Hero เนี่ยมันก็มีค่อนข้างน้อยแบบน้อยมากๆนะครับผมดังนั้นผมเนี่ยก็จะขอหยิบยกเอามาทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์มาตั้งแต่กำเนิดนะครับหรือว่าคนที่อาจจะแบบเคยไร้อัตลักษณ์แล้วก็ได้รับพลังมาหรือว่าคนที่มีพลังอยู่แล้วแล้วก็โดนขโมยพลังไปอะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าตัวละครที่เคยไร้อัตลักษณ์ภายใน My Hero นะครับจะมีใครกันบ้างโดยใน My Hero เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่า 80% ของประชากรโลกเนี่ยครับมันจะเป็นคนที่มีพลังพิเศษนะครับหรือว่าอัตลักษณ์นะครับผมส่วนอีก 20% เนี่ยจะเป็นคนที่เกิดมาไม่มีพลังพิเศษนะครับซึ่งเอาจริงๆสัดส่วน 80-20 เนี่ยมันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นใช่ไหมแต่ว่าภายในเรื่องเนี่ยจะมีคนที่ไร้อัตลักษณ์เนี่ยน้อยมากๆนะครับผมคือแบบน้อยจริงนะฮะเพราะว่าเมื่อเวลาเนี่ยมันผ่านไปนะครับไอ้จำนวน 80% ของประชากรโลกเนี่ยมันก็ค่อยๆสูงขึ้นเนาะจำนวนคนที่มีอัตลักษณ์เนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนจำนวนคนที่ไร้อัตลักษณ์เนี่ยมันก็ลดน้อยลงแล้วก็ถดถอยไปตามกาลเวลานะครับโดยตัวอย่างคนที่ไร้อัตลักษณ์ที่เราเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยก็คือมิโดริยะ อิซึคุนะครับหรือว่าเดกุพระเอกของเรานั่นเองนะครับซึ่งเดกุเนี่ยทุกคนก็น่าจะทราบ story ของเดกุกันมาอยู่แล้วเนาะว่าเป็นเด็กที่เกิดมาไร้พลังนะครับแต่ว่ามีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่ก็เป็นไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวเองเกิดมาไม่มีพลังไปโรงเรียนก็โดนเพื่อนแกล้งนะครับโดนบูลลี่นะฮะโดนบาคุโกแกล้งว่าเป็นไอ้พวกกากนะครับถ้าเกิดว่าแกเนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่หรือว่าอยากจะแบบมีพลังเนี่ยก็มีวิธีนึงนะก็คือไปกระโดดตึกตายนะครับผมแล้วก็ไปเกิดชาติหน้าอะไรแบบนี้นะครับผมก็เป็นเด็กที่โดนบูลลี่มาตลอดนะครับเพียงเพราะว่าไร้อัตลักษณ์เนาะแต่ว่าวันหนึ่งเดกุก็ได้มาเจอกับออไมฮีโร่ที่เขาหลงไหลนะครับผมและหลังจากนั้นออไมก็ได้ถูกใจเดกุเข้านะครับแล้วก็ได้มอบพลังของตัวเองให้กับเดกุนะครับจนเกิดเป็นเดกุอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมออไมหรือว่าโทชิโนริยากิแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็เป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์มาก่อนนะครับแต่ว่าในตอนเด็กเนี่ยออไมก็มีความฝันว่าเขาเนี่ยอยากจะสร้างโลกที่มีสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนะครับอยากจะสร้างโลกที่ผู้คนเนี่ยมีรอยยิ้มเพราะว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่าโลกเนี่ยมันตึงเครียดเกินไปอะไรแบบนี้นะครับออไมก็ได้ไปเจอกับชิมุระนานะเข้านะครับโดยชิมุระเนี่ยเธอก็เป็นผู้สืบทอดวันฟออรุ่นที่7นะครับออไมก็ได้เล่าถึงความฝันของเขาให้กับชิมุระฟังนะครับชิมุระเนี่ยก็เลยเชื่อมั่นในตัวออไมนะครับแล้วก็ได้ทำการส่งมอบพลังวันฟออต่อไปให้กับออไมจนออไมเนี่ยได้กลายมาเป็นผู้สืบทอดวันฟออรุ่นที่8นั่นเองนะครับและออไมเมื่อได้รับพลังมาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถเอาชนะออลฟอวันได้อาโอยามะยูงะนักเรียนจากปี1ห้อง A ซึ่งก่อนที่เราเนี่ยจะทราบความจริงว่าจริง ๆ แล้วอาโอยามะเนี่ยเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์นะครับเราเนี่ยก็จะเห็นว่าอาโอยามะมีอัตลักษณ์เป็นเลเซอร์สะดือหรือว่า navel laser ใช่ไหมครับก็เป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างใจเกเรพอตัวเลยนะเพราะว่าเวลาใช้เนี่ยมันจะแบบท่ามันดูแปลกๆนะครับผมแต่ว่าความจริงแล้วนะครับอาโอยามะเนี่ยเป็นเด็กที่ไร้อัตลักษณ์มาโดยกำเนิดนะครับไร้อัตลักษณ์มาตั้งแต่เกิดเลยแหละแต่ด้วยความที่พ่อแม่ของอาโอยามะเนี่ยครับค่อนข้างจะเป็นพ่อแม่ที่รักลูกนะครับกลัวลูกเนี่ยโดนเพื่อนล้อเพื่อนแกล้งกลัวลูกเป็นตัวประหลาดนะครับถ้าเกิดว่าลูกไปโรงเรียนเนี่ยลูกจะแบบโดนเพื่อนล้ออะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับพ่อแม่อาโอยามะเนี่ยก็เลยได้ทำการไปสรรหาอัตลักษณ์มาให้กับอาโอยามะนะครับเพราะว่าในตอนนั้นอ่ะมันมีข่าวลือนะครับตามลุ่มแม่น้ำมาว่ามันมีคนเนี่ยสามารถมอบอัตลักษณ์ให้กับคนอื่นได้นะพ่อแม่อาโอยามะเนี่ยก็เลยได้ทำการไปหาชายคนนั้นนะครับและชายคนนั้นแน่นอนก็คือ All for One นั่นเองอาโอยามะเนี่ยก็ได้รับอัตลักษณ์นาเวลเลเซอร์มาจาก All for One นะครับแต่ว่าอัตลักษณ์ที่อาโอยามะได้รับมาเนี่ยมันก็ไม่เข้ากับร่างกายอาโอยามะเนาะอาโอยามะก็ต้องหาอุปกรณ์ support item มาใส่อยู่ตลอดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยเลเซอร์มันจะไหลออกมาตลอดเวลานะครับมันจะทำให้อาโอยามะเนี่ยปวดท้องหรือว่าท้องเสียนั่นเองก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิด All for One ไม่ได้มอบอัตลักษณ์นาเวลเลเซอร์ให้กับอาโอยามะเนี่ยครับแล้ว All for One เอามาใช้เองหรือว่าชิการากิเอามาใช้เนี่ยครับมันคงจะทำให้ใครหลายคนเนี่ยเกิดความหวั่นไหวที่ก่อตัวขึ้นในใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับอัตลักษณ์อันนี้ต่อมาครับก็คือเมลิซ่าตัวละครจาก My Hero The Movie ภาค1นะครับโดยเมลิซ่าเนี่ยเธอก็เป็นลูกของเดวิดนะครับเพื่อนสนิทของออไมเนาะโดยพ่อของเมลิซ่าเนี่ยก็เป็นคนที่มีอัตลักษณ์นะครับอัตลักษณ์เนี่ยจะเป็นการยืดนิ้วของตัวเองนะครับออกมาเพื่อแบบทำงานอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเมลิซ่าเนี่ยกลับเป็นคนที่ไม่มีอัตลักษณ์นะครับเป็นคนที่เกิดมาไร้อัตลักษณ์โดยสมบูรณ์นะฮะแต่ว่าเมลิซ่าเนี่ยเธอก็ไม่ได้มีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่หรอกนะเพราะว่าเธอเนี่ยมีความฝันว่าอยากจะเป็นแบบพ่อตัวเองนะครับมีพ่อตัวเองเป็นแบบอย่างนะครับโดยเดวิดที่เป็นพ่อของเมลิซ่าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ฉลาดอัจฉริยะเก่งเรื่องของวิทยาศาสตร์การทดลองงานวิจัยอะไรแบบนี้นะครับเมลิซ่าเนี่ยเธอก็อยากจะเป็นเหมือนพ่อตัวเองอยากเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งเหมือนกับพ่อตัวเองนะครับดังนั้นการที่เมลิซ่าไม่มีอัตลักษณ์เนี่ยมันก็เลยไม่ได้เกิดผลเสียอะไรต่อชีวิตของเมลิซ่ามากนะเพราะเมลิซ่าเนี่ยเชื่อว่าการศึกษาการหาความรู้แล้วก็ความพยายามเนี่ยครับจะทำให้เธอเนี่ยสามารถเป็นเหมือนพ่อเธอได้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไร้อัตลักษณ์อีกหนึ่งคนเนาะที่ปรากฏออกมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้โผล่มาในเนื้อเรื่องหลักก็ตามนะครับแต่ว่าก็โผล่มาใน movie เนาะแล้วก็เป็นตัวหลักใน movie ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์มาตั้งแต่กำเนิดนะครับต่อมาเนี่ยเราก็จะมาดูคนที่ไม่ได้ไร้อัตลักษณ์มาตั้งแต่กำเนิดกันบ้างนะครับคนแรกครับก็คือแล็กดอร์หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มไวไวพุชิแคทนะครับหรือว่ากลุ่มแมวเหมียวนะฮะโดยแล็กดอร์เนี่ยเธอก็จะมีอัตลักษณ์นะครับคือเซิร์ชนะฮะแต่ว่าในช่วงของแคมป์ค่ายฝึกนะครับช่วงที่พวกนักเรียน UA เนี่ยไป ฝึกกันที่แคมป์ค่ายฝึกเนี่ยครับในช่วงนั้นเนี่ยแล็กดอร์เธอก็โดน All for One เนี่ยครับขโมยอัตลักษณ์ไป จึงทำให้ตั้งแต่ในตอนนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับตัวของแล็กดอร์เนี่ยก็ไร้อัตลักษณ์มาโดยตลอด โดยอัตลักษณ์ Search เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์สายค้นหาที่เรียกได้ว่าดีที่สุดภายในเรื่องแล้วนะ All for One เนี่ยก็เอาอัตลักษณ์ Search เนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้แบบมากมายนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าอัตลักษณ์ Search เนี่ยครับมันอาจจะถูกทำลายไปแล้ว ในตอนที่ All for One ชิงเอา New Order เข้ามาใช่ไหมแล้ว New Order เนี่ยมันก็ไปทำลายอัตลักษณ์ของ All for One นะครับซึ่งพวกฮีโร่เนี่ยคาดการณ์กันว่าอัตลักษณ์ที่โดนทำลายไปเนี่ยอาจจะมีอัตลักษณ์ Search อยู่ในนั้นด้วย โทงาตะมิริโอะนักเรียนปี 3 จากโรงเรียน UA แล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม Big Three ด้วยนะครับผมโดยมิริโอะเนี่ยฮะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์ทะลุผ่านหรือว่าอัตลักษณ์ผ่านตลอดนะครับซึ่งนับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ค่อนข้างโคตรโกงนะครับผมถ้าเกิดว่าสามารถใช้งานมันได้อย่างชำนาญเหมือนกับมิริโอะนะเพราะว่าอัตลักษณ์เนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นอัตลักษณ์ที่ใช้งานยากพอตัวเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสามารถใช้งานมันได้อย่างชำนาญเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่โคตรเทพนะครับแต่ว่าในตอนที่มิริโอะเนี่ยไปต่อสู้กับโอเวอร์ฮอลหัวหน้าแก๊งยากุซ่าใช่ไหมครับมิริโอะเนี่ยก็ได้โดนลูกน้องของโอเวอร์ฮอลเนี่ยครับยิงกระสุนลบอัตลักษณ์ซึ่งไอกระสุนลบอัตลักษณ์ที่มิริโอะโดนยิงไปนะครับมันเป็นตัวสมบูรณ์แบบนะครับเป็นตัวที่จะทำให้มิริโอะเนี่ยไร้อัตลักษณ์โดยสมบูรณ์นะครับไม่ได้ไร้อัตลักษณ์แบบชั่วคราวนะก็เลยทำให้มิริโอะเนี่ยกลายเป็นคนที่ไร้อัตลักษณ์ไปเลย แต่ว่าในปัจจุบันมิริโอะก็สามารถกลับมาใช้งานอัตลักษณ์ได้แล้วนะครับเพราะว่าเอริเนี่ยเธอก็ควบคุมพลังของตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะก็เลยแบบย้อนคืนพลังให้กับมิริโอะนะครับเลยทำให้มิริโอะเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานอัตลักษณ์ได้อย่างปกตินะครับผมโอเวอร์ฮอลหรือว่าจิสกิคนนี้ก็เป็นอีกคนนะครับที่ในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถใช้งานอัตลักษณ์ได้นะครับโดยอัตลักษณ์ของโอเวอร์ฮอลเนี่ยครับก็คือโอเวอร์ฮอลนะครับมันจะเป็นอัตลักษณ์ที่สามารถทำการแยกส่วนแล้วก็ประกอบสร้างได้นะครับซึ่งนับได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยนะแต่ว่าหลังจากที่โอเวอร์ฮอลเนี่ยครับโดนจับใช่ไหมหลังจากที่สู้กับพวกฮีโร่แล้วก็เดกุไปเนี่ยพวกชิการากิหรือว่าสมาพันธ์วิลเลนนะครับก็ได้มาดักเล่นงานโอเวอร์ฮอลนะครับแล้วชิการากิเนี่ยก็ได้ทำการตัดแขนของโอเวอร์ฮอลทิ้งนะครับซึ่งอัตลักษณ์ของโอเวอร์ฮอลเนี่ยมันต้องใช้แขนไงมันต้องใช้มือนะครับในการจับสิ่งสิ่งหนึ่งเพื่อแยกส่วนแล้วก็ประกอบสร้าง แล้วเมื่อจิสกิเนี่ยไม่มีแขนแล้วนะครับมันเลยทำให้จิสกิเนี่ยไม่สามารถใช้งานอัตลักษณ์ได้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าไร้อัตลักษณ์ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าจิสกิเนี่ยไม่สามารถใช้งานอัตลักษณ์ได้แล้วนะครับในปัจจุบันแต่คิดว่าอัตลักษณ์มันยังอยู่นะครับถ้าเกิดว่าจิสกิมีแขนแล้วก็มีมือเนี่ยจิสกิก็น่าจะยังใช้พลังได้เลยเนาะแต่ว่าในตอนนี้ส่วนที่มันใช้พลังเนี่ยอย่างเช่นมือเนี่ยมันโดนทำลายไปแล้วนะครับก็เลยทำให้จิสกิเนี่ยไม่สามารถใช้งานอัตลักษณ์ของตัวเองได้นั่นเองโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้สำหรับบุคคลที่เคยไร้อัตลักษณ์ภายใน My Hero นะครับซึ่งอันนี้ผมก็เอามาเฉพาะคนที่มีข้อมูลเปิดเผยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อมูลอัตลักษณ์เปิดเผยออกมานะครับหรือว่าอาจจะแบบไม่มีบทเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนไร้อัตลักษณ์จริงๆเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละเนาะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีเพิ่มมาอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้ นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ